ความสูงของพื้นถึงฝ้าอยู่ที่ประมาณสามเมตรค่ะ เราดีไซน์ลูกนอนสำหรับบันไดตรงนี้ค่ะ อยู่ที่สามสิบเซน
เอออันนี้คือสำหรับผู้สูงอายุใช่ไหมอืมดีดีมากเลยครับ
ใช่แล้วค่ะ ตรงทางทิศตะวันตกตรงนี้ค่ะก็จะมองเห็นวิวดอยสุเทพด้วยค่ะ
ครับ อ๋อ
เพราะงั้นห้องนี้ก็ตั้งชื่อได้เลยว่าเป็นห้องชมดาวอย่างนี้ก็ได้เลย
อ่าห้องนอนชมดาวแสดงว่าเขาก็เน้นการพักผ่อนจริงๆแหละบริษัทก็สามารถที่จะออกแบบตามความต้องการและตามการใช้งานจริงๆนะครับแล้วก็ไม่ได้ไปรบกวนกับเพื่อนบ้านนะครับ
ค่ะ ใช่
อืมดี สวัสดีครับคุณผู้ชมครับขอต้อนรับคุณผู้ชมนะครับเข้าสู่บ้านของขวัญครับบ้านที่เจ้าของบ้านตั้งใจสร้างให้เป็นของขวัญให้กับตัวเองและครอบครัวครับ จัดสร้างโดยบริษัท Greenery Design and Construction ครับบริษัทออกแบบและสร้างบ้านผู้มีประสบการณ์มามากกว่า สิบห้า ปีครับและในวันนี้นะครับผมจะพาท่านผู้ชมทุกท่านนะครับไปดูบ้านของขวัญกันครับพร้อมแล้วไปเลย และบ้านหลังนี้นะครับพื้นที่ใช้สอย สองร้อยสี่สิบ ตารางเมตรนะครับประกอบไปด้วย สอง ห้องนอน สอง ห้องน้ำ หนึ่ง ห้องครัวและอีก หนึ่ง ห้องเก็บของใหญ่ๆเลยนะครับทุกอย่างถูกออกแบบมาตามความต้องการและไลฟ์สไตล์ของลูกค้าเลยอยากจะใช้ชีวิตแบบไหนอยากมีดีไซน์ตรงไหนเป็นพิเศษสามารถจัดสร้างได้เลยครับ ครับและตอนนี้นะครับผมก็มาอยู่กับสถาปนิกจากบริษัท Greenery Design and Construction ครับผมอยู่กับคุณเบลนะครับสวัสดีครับคุณเบลครับ
สวัสดีค่ะ
นะครับวันนี้คุณเบลนะครับก็จะพาเราไปชมบ้านกันนะครับเดี๋ยวต้องถามน้องเบลก่อนนะครับว่า บ้านของขวัญหลังนี้นะครับน้องเบลได้รับแรงบันดาลใจมายังไงครับ
ค่ะก็ โจทย์แรกที่ได้รับจากลูกค้ามาเลยเนี่ยก็คือ owner เนี่ยเขาต้องการบ้านที่มีความโปร่งโล่งสบายค่ะเพราะฉะนั้นเราก็เลยเป็นภาพรวมของตัวบ้านว่าให้เป็นสไตล์นอร์ดิกละกัน
อ่า
จากที่ บอกไปว่าเป็นสไตล์นอร์ดิกเป็นโซนของยุโรปเหนือใช่ไหมคะคือบ้านเมืองเขาเนี่ยจะเป็นแบบบ้านเมืองหนาว
บ้านเมืองหนาวอ่า
ใช่เพราะฉะนั้นเขาจะไม่มีชายคาเพื่อให้หิมะอะไรของเขาเนี่ยมันสามารถตกง่ายแต่กับบ้านเราอะเรามีเมืองร้อนแล้วก็มีฝนด้วยเพราะฉะนั้นบ้านหลังนี้ค่ะก็เลยเพิ่มชายคาให้เป็นการกันแดดแล้วก็กันฝนค่ะ
ครับ อ๋อ ครับ ก็มีการปรับให้เข้ากับ่ลักษณะภูมิอากาศ
ใช
ให้เข้ากับลักษณะภูมิประเทศของไทย
ใช่ค่ะ
อืมแล้วนี่ก็คือประตูประตูบ้าน
เป็นประตูใหญ่ทางเข้าบ้านค่ะในเรื่องของฮวงจุ้ยเจ้าของเขาก็มีความแบบเชื่อด้วยระดับหนึ่งเนี่ยค่ะ
ครับ ครับ
ก็จะเป็นประตูบานใหญ่ที่เปิดเข้าไป
อืม โอเคป่ะเดี๋ยวเราเข้าไปชมข้างในบ้านกัน อืมในตัวบ้านเนี่ยในส่วนแรกนี่คือส่วนของพื้นที่อะไรครับ
อันนี้เป็นส่วนของห้องโถงแล้วก็ห้องนั่งเล่นค่ะ
ครับ
ก็คือตรงเนี้ย owner ค่ะ มีความต้องการว่าอยากได้เป็นพื้นที่ที่โปร่งโล่งสูงอะไรเงี้ยค่ะ
อืม
เพราะฉะนั้นเราก็เลยดีไซน์ให้ตรงเนี้ยมีความสูงของพื้นถึงฝ้าอยู่ที่ประมาณ สาม เมตร ปกติถ้าเป็นทั่วไปเนี่ยค่ะ ก็จะอยู่ที่ประมาณ สองเมตรสี่สิบ ถึง สองเมตรหกสิบ นอกจากจะทำให้พื้นถึงฝ้าสูงนะคะ
ครับ
การออกแบบช่องเปิดให้มันกว้างใหญ่อย่างเงี้ยค่ะ ก็จะช่วยให้รับลมรับแสงธรรมชาติเข้ามาได้เพิ่มขึ้น
อืม
ด้านข้างของตัวบ้านก็จะเป็นทิศเหนือกับทิศใต้ เวลาลมเข้าอะค่ะ เขาก็จะสามารถพัดผ่านจากทิศใต้ไปทิศเหนือได้เลย
อ๋อ
แต่ทีนี้ก็อย่างที่พี่เอ็กซ์สงสัยใช่ไหมคะว่า
ใช่ใช่
เอ่อพอ
ว่ามันจะมีแสงด้วยไหมใช่
ใช่ค่ะ เราก็เลยดีไซน์ให้มีระแนงตรงนี้ค่ะ กันแสงแดดเข้าตัวบ้านแล้วก็กันความร้อนด้วยอีกส่วนหนึ่ง
อื ม
เวลาอากาศมันไม่ได้ร้อนมาก เราก็สามารถลดการใช้พัดลมหรือลดการใช้แอร์ได้ เพราะว่ารับลมจากธรรมชาติได้เงี้ยค่ะ
อืม
เรื่องของแสงสว่างก็ด้วยประหยัด
อืม
การใช้แสงสว่าง เพราะว่าเราได้รับ
แสงธรรมชาติอ่า
ใช่ค่ะ
เราได้รับแสงธรรมชาติเข้ามา
ด้วย
อ๋อ แล้วอันนี้ล่ะเบลดูชอบมากเลยอ่ะ
ทางเราอะค่ะดีไซน์ให้เป็นส่วนของชั้นวางของที่มีความโปร่ง ก็คือตรงนี้ค่ะจะเป็นผนังกั้นระหว่างโซนห้องนั่งเล่นกับทางบันไดด้านหลังค่ะ เวลาเราเดินขึ้นไปมันจะไม่ทึบมากเนี่ยค่ะเราจะสามารถมองเห็นทะลุไปข้างหน้าได้ได้ด้วย
ครับ อืม
ก็อันนี้นะคะจะเป็น partition ที่กั้นระหว่างโซนหน้าบ้านกับโซนหลังบ้านที่ต้องการความเป็นส่วนตัวมากขึ้นนะคะถ้ามันเป็นซุ้มสี่เหลี่ยมธรรมดามันก็จะมีความคมความแข็งของเส้น
อือฮึ อืม ครับ
ทีนี้เราก็เลยลดความแข็งของเส้นตรงนั้นเนี่ยให้มันดูนุ่มนวลขึ้นให้เป็นซุ้มโค้งแบบเข้ากับตัวบ้านที่มีความอบอุ่นของครอบครัว
อืม
ของ owner อย่างเงี้ยค่ะ
อืม
อันนี้ค่ะเป็นห้องครัวค่ะ
อ่ะอันนี้ อ๋ออันนี้เป็นห้องครัวนะ
ใช่ อันนี้ก็คือเจ้าของบ้านเนี่ยเขาจะเน้นทำครัวไทย
ข้างบนนี่ก็รู้สึกเหมือนจะโล่งมากเลยเนาะนะครับอันนี้อันนี้ช่องอะไรครับเบล
ใช่ค่ะ อันนี้จะเป็นช่องชาร์จสำหรับ service ระบบไฟฟ้าค่ะ
อ๋อช่องชาร์จระบบ service ไฟฟ้า
ค่ะ
ปกติเราก็ต้องแกะฝ้าออกหมดใช่ไหม
อืม
อันนี้เราทำช่องไว้ให้แล้วถ้ามันเสียก็อ่ะเปิดช่องนี้
ใช่
อ่าแล้วก็ขึ้นไปซ่อมได้เลยแล้วตรงนั้นน่ะมันมีปลั๊กด้วยคืออะไรอ่ะ
อันนี้จะเป็นปลั๊กสำหรับวางไว้ให้ในอนาคตค่ะ อาจจะเป็นพัดลม พัดลมระบายอากาศธรรมดา หรือว่าจะเป็นไฟฉุกเฉินในอนาคตก็ได้
อืมครับ อืมอ๋ออันนี้คิดเผื่อไว้ให้เลย
ค่ะ ใช่ค่ะ
อ่าอันนี้คิดเผื่อไว้ให้เลย อันนี้คือห้องใต้บันไดใช่ไหมเบล
ใช่ค่ะ
ห้องใต้บันไดนี่คือ ใช้ทำอะไรได้บ้าง
เดิมทีค่ะก็คือห้องใต้บันไดเนี่ยจะเป็นห้องเก็บของที่ผนังจะอยู่แค่ถึงตรงโซนบันไดตรง
ครับ
ระยะเสาตรงเนี้ยค่ะ แต่ทีเนี้ย owner เขาอยากได้ห้องใต้บันไดห้องเก็บของที่ใหญ่ขึ้น
อืม
เราก็เลยขยายเพิ่มมาตรงส่วนนี้ค่ะ ประมาณเมตรกว่า
ครับ
เราก็จะได้ห้องเก็บของที่มีความใหญ่มากที่สามารถแบบอาจจะเป็นห้องนอนของ maid หรืออะไรได้เลยในอนาคต
อืม
อันนี้จะเป็นห้องน้ำใต้บันไดค่ะ เป็นห้องน้ำรับแขก เดิมทีเนี่ยห้องน้ำใต้บันไดคือมันก็จะมีความแคบของของเขาอยู่แล้วใช่ไหมคะแต่ทีเนี้ยเราก็ทำให้รู้สึกว่ามันไม่แคบด้วยการเพิ่ม
ใช่ครับ
ฝ้าให้สูงขึ้นหนึ่ง
อืม
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเราก็เลือกใช้กระเบื้องกุผนังกุพื้นอะไรเงี้ยค่ะให้เป็นโทนสีสว่างให้
ครับ
ให้ห้องน้ำมีความใช่ค่ะ
มันไม่ทึบ อืม ต่อไปไปที่ไหนต่อ
ไปชั้นสองกันเลยไหมคะ
อ่าไปกันเลยชั้นสองอ่ายังไงบ้างชั้นสอง
ค่ะ เริ่มที่บันไดก่อนละกัน
อ่ะเริ่มที่บันไดก่อนอุ้ยเราก็เหยียบไปแล้วสิ บันไดยังไงพิเศษยังไงบันได
<laughs> ค่ะ คือ ด้วยความที่บอกไปตอนแรกเจ้าของบ้านเขาเป็นผู้ที่เกษียณอายุมาแล้วอย่างเงี้ย
อืมคือเป็นผู้สูงอายุว่างั้นเถอะอ่า
ใช่ ทีเนี้ยเราดีไซน์ลูกนอนสำหรับบันไดตรงเนี้ยค่ะ อยู่ที่สามสิบเซน
สามสิบเซน
ใช่ค่ะ แล้วก็ความสูงก็จะอยู่ที่ประมาณสิบห้าเซน
งั้นแสดงว่าการรับเท้าก็จะได้พื้นที่ในการรับเท้าก็
ใช่ หน้ากว้างขึ้นมากขึ้น
ก็หน้าก็จะกว้างขึ้นใช่ไหม
ค่ะ ใช่
แล้วลูกตั้งก็คือส่วนตรงนี้ใช่ไหม
ใช่ค่ะความสูง
อ๋อ ลูกตั้งคือเท่าไหร่นะสิบห้า
สิบห้าเซน
สิบห้าเซนแสดงว่าระยะห่างของบันไดแต่ละขั้นเนี่ยก็ไม่สูงมาก
ก็ไม่สูงมากใช่ค่ะ
อ่า ก็ไม่สูงมากใช่ไหมเอออันนี้คือ
กัน
คิดเผื่อให้กับสำหรับผู้สูงอายุใช่ไหมอืมดีดีมากเลยครับ
ใช่แล้วค่ะ
แล้วตรงนี้ ขึ้นมาปุ๊บอันนี้คืออะไรขึ้นไปอีก
ก็คืออันเนี้ย owner มี requirement มาตอนแรกว่าเขาอะอยากได้เป็นพื้นที่หิ้งพระที่จะสูงที่สุดของตัวบ้านเนี้ย
อ่า ห้องพระเนาะ
นอกจากนี้ตรงทางทิศตะวันตกตรงเนี้ยค่ะ คือมันจะถ้าเรามองไปออกไปจริงๆค่ะก็จะมองเห็นวิวดอยสุเทพด้วยค่ะ
ครับ อ๋อข้างหลังคือวิวดอยสุเทพใช่ไหม
ใช่ ใช่ค่ะ
อ๋อถ้ามันไม่มีหมอกไม่มีอะไรอย่างงี้ใช่ไหมก็จะชัดเลย
ใช่เราก็จะมองเห็น
ดีดีดีจัดอ่ะจะพาพี่ไปดูห้องไหนต่อ
ไปห้องแต่งตัวไหมคะ
อ่ะไปห้องแต่งตัวกัน โอ้โห ห้องแต่งตัว
สมาชิกในบ้านของ owner เนี่ยค่ะ ก็คือจะมีสามคนพ่อแม่ลูกค่ะเพราะฉะนั้นเขาก็จะมีห้องแบ่งกัน
อ๋อ
ห้องนอนแบ่งกันเป็นพื้นที่ส่วนตัว
อืม
แต่ว่าพื้นที่ส่วนรวมก็จะมีอย่างห้องแต่งตัวกับห้องน้ำชั้นสองเนี่ยค่ะก็จะใช้ร่วมกัน
อ่า แล้วอันนี้คือประตูไปไหน
อ่ะอันนี้จะเป็นประตูทางไปซักล้างของชั้นสองค่ะ
ซักล้าง
ใช่
อ๋อในส่วนซักล้างนี่คือมาอยู่ข้างบน
ใช่แล้วค่ะ อันนี้ก็จะเป็นความต้องการของ owner ด้วยค่ะ คือเขาเนี่ยบอกว่าไม่ไม่อยากเดินขึ้นเดินลงชั้นสองเวลาตากผ้าแล้วเอามารีดข้างบนชั้นสองแล้วก็อีกอย่างหนึ่งตรงส่วนโซนซักล้างตรงเนี้ยค่ะ
อืม อ๋อ ครับ
เราดีไซน์ให้มันอยู่ในทางทิศใต้กับทิศตะวันตกค่ะ
แสดงว่าได้ทั้งลมแล้วก็ได้ทั้งแสงแดดในตอนบ่ายๆด้วยใช่ไหมที่มันจะคล้อยมาผ้าแห้งไว
แดด ใช่ ใช่ค่ะ ถูกต้อง
เออดีอันนี้คือชอบมากอันนี้คือชอบมาก
<laughs> ค่ะ
แล้วอันนี้คืออะไร
อ๋อ อันนี้จะเป็น
คือสงสัยนิดหน่อย
เป็นรางระบายน้ำสำหรับตรงโซนซักผ้าเนี่ยค่ะ เวลาเขาซักผ้าหรือว่าทำกิจกรรมอะไรเกี่ยวกับที่มีน้ำไหลเนี่ยค่ะ
ครับ
ก็จะมีร่องระบายน้ำตรงนี้
ก็มีช่องระบายเพื่อไม่ให้ไปกระทบกับเพื่อนบ้านก็ถือว่าบริษัทก็สามารถที่จะออกแบบตามความต้องการและตามการใช้งานจริงๆนะครับแล้วก็ไม่ได้ไปรบกวนกับเพื่อนบ้านนะครับ
ค่ะ ใช่
โอ้อันนี้คือห้องนอนใช่ไหม
ห้องนี้ก็จะเป็นจุดเด่นของบ้านหลังนี้ค่ะ ด้วยความที่ทรงหลังคาของบ้านอ่ะเป็นทรงจั่ว
ครับ
เพราะฉะนั้นเราก็สามารถดันเพดานของห้องนอนเนี่ยค่ะ ขึ้นไปถึงโครงสร้างของหลังคาได้เลย ความสูงมันก็จะได้เพิ่มมากขึ้น
อืม
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือตรงหน้าต่างค่ะเราก็เปิดโล่งให้สูงถึงเพดานไปเลยค่ะ
อืม ครับหน้าต่าง
เวลาเรามองออกไปอ่ะเราก็จะเห็นวิวที่กว้างมากเนี่ยค่ะ
อ่า
ทีนี้พอกลางคืนอ่ะลูกสาวของ owner อะค่ะเขามีไอเดียว่าเออเราอาจจะได้มองเห็นดาวที่แบบสวยในตอนกลางคืนด้วยอะไรอย่างงี้
ครับ เอ อมีความแบบโรแมนติกนะ
ใช
เห็น่เต็มเต็มเลยนะ
เพราะงั้นห้องนี้ก็ตั้งชื่อได้เลยว่าเป็นห้องชมดาวอย่างนี้ก็ได้เลย
อ่าห้องนอนชมดาวแล้วห้องนอนใหญ่เนี่ยปกติแล้วเนี่ยมันต้องมีห้องน้ำสิเบล
ต้องเล่าก่อนว่าอันเนี้ยเป็น requirement ของ owner เขาด้วยว่า
ครับ
คือเขาอะอยากได้ห้องนอนเป็นพื้นที่ส่วนตัวแต่ว่าห้องน้ำอะให้แยกออกไปเป็นส่วนรวมเลยค่ะเพราะว่าเขาอยากให้แบบเอ่อเรื่องกลิ่นเรื่องความชื้นเนี่ยออกไปข้างนอกด้วยอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อืม อ๋อแบบนั้นด้วย
ใช่ก็ใช้รวมอยู่ข้างนอกเลย
อ่าแสดงว่าเขาก็เน้นการพักผ่อนจริงๆแหละ
ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นห้องนอนอีกห้องหนึ่งค่ะ ก็จะเน้นความโปร่งโล่งสบายเหมือนเดิมเลยค่ะ
อืมอันนี้ก็ชมดาวได้นี่ใช่ไหม
ได้เหมือนกันเลย
ชมดาวได้เหมือนกัน
ใช่
อ๋ออันนี้ก็ชมดาวได้เหมือนกันอันนี้ก็คือห้องน้ำก็คือใช้รวมกันข้างบน อ๋อห้องน้ำก็อ่าห้องน้ำก็ไม่เล็กนะ
ใช
นะครั่บก็ใช้สอยได้เต็มที่เลย
คือภาพรวมของดีไซน์ค่ะ แล้วก็เน้นโปร่งโล่งสบายใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นห้องน้ำเราก็ยังโปร่งโล่งสบายเหมือนกัน
อืมครับ
ใช้สีกระเบื้องก็สีโทนสว่างเนี่ยค่ะเพิ่มช่องเปิดหน้าต่าง
อืมครับ
เพิ่มแสงสว่างให้กับห้องน้ำแล้วก็ระบายอากาศได้ด้วย
อืม
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเราเพิ่มฟังก์ชันให้กับห้องน้ำก็คือเป็นการเบิ้ลผนังหลังชักโครกเนี่ยค่ะไว้สำหรับเก็บของอืม
อืม ก็คือทำตรงนี้เข้ามาใช่ไหมเพื่อให้ลูกค้าเนี่ย
ใช่ค่ะ
เจ้าของบ้านเนี่ยสามารถใช้งานได้เต็มที่เลยก็คิดเผื่อมาด้วยอันนี้ก็วางของได้อันนี้ก็วางของได้นะครับเอออันนี้อันนี้ดีเลยนะครับ
ค่ะ
อันนี้น่าจะเป็นไฮไลท์อีกตัวหนึ่งสวยมาก
อันนี้จะเป็นทางเดินไประเบียงตรงหน้าบ้านนะคะแต่ทีเนี้ยต้องมีราวกันตกของระเบียงใช่ไหมคะ
อืม ครับ ครับ
ทางดีไซเนอร์เนี่ยก็เลยอยากดีไซน์ให้มันเข้ากับตัวบ้านนะคะ อีกอย่างหนึ่งก็คือจะช่วยพรางสายตาจากบ้านข้างๆด้วย
อืม ตรงนี้เราก็จะเห็นแบบเป็นตัวบ้าน
ตัวบ้านอันนี้ค่ะเราก็ดีไซน์ให้มันเป็นแบบทรงจั่วค่ะ เพราะฉะนั้นโครงสร้างทั้งหมดของเราอะค่ะ ก็เลยจะดันให้มันเป็นทรงจั่วตามที่เราดีไซน์ไปเลย จะไม่มีคานมาขวางอย่างเงี้ย
อ่ามันก็เลยไม่เกะกะตาเนาะ
ใช่ค่ะ
เอออันนี้ดีมากเลยเนาะ
ค่ะ
เป็นแบบว่าชมวิวทิวทัศน์อะไรเงี้ย่
ใช
หันหน้ามานี่ก็เป็นพื้นที่เป็นลานอเนกประสงค์โล่งๆเลยเนาะ
คืออันเนี้ยตอนแรกค่ะ
นะ
คือมันก็เป็นแค่หลังคาของโรงจอดรถค่ะ
อืมปกติก็จะเป็นหลังคาแหละ
ใช่ หลังคาเฉยๆค่ะ
นะครับแต่เราก็เพิ่มมาให้สามารถใช้พื้นที่ใช้สอยตรงนี้ได้นะครับมันเหมือนเป็นพื้นที่ดาดฟ้าพอดี
ใช่ ใช่ค่ะ
นะครับสามารถใช้ได้เลยอ่าดีมากครับกินหมูกระทะเนี่ยพี่ว่านะกินได้ทั้งคืน
อืม <laughs>
<laughs> กินได้ทั้งคืน แหมเรียกได้ว่าเก็บรายละเอียดนะครับทุกเม็ดทุกซอกทุกมุมเลยนะครับแล้วสำหรับคนที่สนใจนะครับอยากที่จะออกแบบบ้านอยากที่จะสร้างบ้านนะครับเขาต้องเริ่มต้นจากจุดไหนบ้างน้องเบลมีคำแนะนำยังไงบ้างครับ
ก็เบื้องต้นนะคะ เราก็ต้องสำรวจตัวเองก่อนค่ะว่าเรามีความต้องการแบบไหน เราอยากได้ห้องขนาดไหนบ้างเนี่ยค่ะ หรือว่าเราชอบสไตล์แบบไหน อาจจะหา reference ตามอินเทอร์เน็ตมาก่อนก็ได้ค่ะ
อืม
หรือว่าถ้าคิดไม่ออกจริงๆ ก็มาสามารถปรึกษาเราได้เลยค่ะ
อืม
เราก็มีบริการให้ตั้งแต่ออกแบบมีทีมสถาปนิก
ครับ
แล้วก็วิศวกรคำนวณให้ด้วยค่ะ
อืม ก็คือว่า ครบจบในที่เดียวแล้วสมมุติเขาสนใจเนี่ยต้องติดต่อไปที่ไหนครับน้องเบล
ค่ะ ก็ติดต่อได้ที่บริษัท Greenery and Design Construction ได้เลยค่ะ
สำหรับท่านที่สนใจนะครับท่านสามารถติดตามรับชมผลงานของบริษัทได้นะครับที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ซี เอ็ม ขีด กรีนเนอรี่พร็อพเพอร์ตี้ ดอท คอม นะครับสำหรับวันนี้ผมและสถาปนิกคนสวยน้องเบลนะครับต้องขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ